ค่ะ
ไอ้งั้นขอทางนิดนึงค่ะ ขอทางออกด้วย แยกออกเป็นสองฝ่ายเนาะมันจะต้องใช้ตรงนี้เดินไปมาค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อัยการจังหวัดนนทบุรีนะคะทางด้านของคุณน็อตเนี่ย กับทนายความนะคะก็เดินทางมาที่สำนักงานอัยการตามนัดนะคะ โดยที่บอกว่าวันนี้นะตามหมุดหมายนะคะก็คือในประเด็นเรื่องของ ที่สำนักงานอัยการนนทบุรีเนี่ยได้มีการนัดให้ทางด้านของคุณน็อตนะคะพันธวิทย์นาควิสุทธิ์เนี่ย ฟังคำสั่งในคดีที่บก.ปคบ.ยื่นฟ้องบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดและ นายน็อตนายพันธวัฒน์หรือน็อตนะคะผู้บริหารแพลตฟอร์มขายสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์กองสลากพลัสเนี่ยค่ะ ในข้อหาร่วมกัน เสนอขายและจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาที่กฎหมายกำหนดนะคะ ซึ่ง เมื่อทางด้านของคุณน็อตมาถึงเนี่ยก็ได้เดินทางเข้าพบกับเจ้าหน้าที่สำนักงานอัยการนะคะแต่ก็ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนะครับผู้ข่าวออนไลน์เช่นเคยนะครับ
ตามรายงานข่าวนะคะก็คือความคืบหน้า กรณีของพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับ การคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าบก.ปคบ.นะคะนำสำนวนคดีที่ยื่นฟ้องบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดและนายพันธวัฒน์หรือว่าน็อต ผู้บริหารแพลตฟอร์ม ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลออนไลน์หรือกองสลากพลัสเนี่ย ในข้อหาร่วมกันเสนอขายและจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาที่กฎหมายกำหนดเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะที่สำนักงานอัยการนนทบุรีโดยล่าสุดเนี่ย วันนี้นะคะที่อัยการก็ได้มีการนัดให้ทางด้านของนายพันธวัฒน์เนี่ยมาฟังคำสั่งทางคดีว่าจะยื่นฟ้องคดีต่อที่ศาลหรือไม่นะคะเนื่องจากทางด้านของนายพันธวัฒน์เนี่ย ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนนะคะแม้ว่าคดีนี้จะมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะคะโดยเฉพาะ นายพันธวัฒน์ ให้เหตุผลว่านะคะไม่ได้จำหน่าย
คดีไม่มีอะไรนะคะ
สลาก เกินราคานะคะ
มัน ต้องสอบสวนเพิ่มเติมอะค่ะ นะคะอัยการสั่งสอบเพิ่มอยู่นะคะก็ค่ะสอบเพิ่มเพราะว่าหลักฐานมันยังไม่ชัดนะคะเดี๋ยวสอบเพิ่มเสร็จอะไรเสร็จก็ ค่อยมาใหม่แต่วันนี้คดีต้องเลื่อนไปก่อนนะคะ
สรุปเรื่องใช่ไหมครับรอสอบ
ค่ะเลื่อนค่ะเราผลสอบเพิ่มค่ะ
วันนี้ยังไม่ฟ้องใช่ไหมครับ
ยังไม่ฟ้องค่ะนี่สอบเพิ่มหลายประเด็นค่ะ
สอบเพิ่มก่อน
ค่ะค่ะค่ะโอเค
แล้วนัดคิวไหนครับ
นัดอีกที
ตอนนี้ยังไม่มีการสอบ เป็นการ
เพราะตอนนี้มันยังถูกบังคับด้วยช่วงระยะเวลาของกฎหมายอยู่การนัดทุกครั้งก็ต้องเป็นตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดนะคะ
ครับ ครับ วันนี้ก็คือเป็นการเรียกมาสอบเพิ่มใช่ไหมครับ
3มีนา ใช่ค่ะเรื่องเขาสอบเพิ่มค่ะสอบเพิ่มมีหลายประเด็นอยู่นะคะ เพราะว่าสำนวนต้องเรียบร้อยก่อนค่ะ นะคะเราต้องพิจารณาให้รอบคอบว่าคดีแต่ละคดีมันไปอยู่ที่ไหนแล้วบ้างนะตอนนี้ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการฟ้องซ้ำฟ้องซ้อนหรือกระทบกับคดีอื่นกันนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวอัยการมีประชุมนะคะค่ะขอบคุณ
ชื่อนะครับ
นะคะตามที่อัยการได้ออกมาแจ้งนะคะก็คือเป็นการ วันนี้ยังไม่มีการสั่งฟ้องนะคะแต่ว่าเป็นในส่วนของการ สอบเพิ่มนะคะเนื่องจากบอกว่ามีอีกหลายประเด็นแล้วก็คาดว่าจะมีการสั่งฟ้องได้เนี่ยประมาณวันที่ 3 มีนานะคะ
เปรียบเทียบปรับ
อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ว่าถ้ามีการปฏิเสธข้อกล่าวหาก็จะนำสำนวนส่งอัยการสั่งฟ้องนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยทางด้านของคุณน็อตก็เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหานะคะ ซึ่งก็มาลุ้นกันนะคะว่า หลังจากนี้เนี่ยทางด้านของอัยการจังหวัดนนทบุรีจะมีการสั่งฟ้อง หรือไม่ฟ้องหรือไม่อย่างไรนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเมื่อสักครู่นี้ทางเจ้าหน้าที่ อัยการนะคะ ก็ได้มาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบ
ค่ะตรงนี้นะคะ ก็ทางด้านของทนายความยังคงรออยู่ที่สำนักงานอัยการนะคะ ซึ่งทางด้านของคุณน็อตก็บอกว่าขอ อนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะ ซึ่งในวันนี้อย่างที่บอกกันนะคะ ก็คือทางด้านทนายได้มีการออกทางด้านขออภัยค่ะทางด้านของอัยการนะคะ ได้มีการออกมาแจ้งนะคะ ว่าวันนี้ยังไม่มีการส่งฟ้องแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็เป็นการ สอบเพิ่มก่อนนะคะ อยู่ในช่วงของการสอบเพิ่มนะคะ
อัยการ
ก็จากที่ บอกนะคะ ก็ตามรายงานข่าวนะคะ ว่าทางด้านของอัยการที่บอกว่ามีการนัดมาให้ฟัง ว่าวันนี้จะมีการสั่งฟ้องทางคดีหรือไม่นะคะ ก็ อย่างที่ทางด้านของอัยการได้ออกมา ให้ข้อมูลกับสื่อเมื่อสักครู่นะคะ ว่าในวันนี้ยืนยันว่ายังไม่มีการสั่งฟ้องนะคะ ก็จะเป็นการสอบเพิ่มก่อนนะคะในหลายประเด็นนะคะ โดยสำคัญกันที่ตรงที่ว่าทางด้านของ คุณน็อตเนี่ยได้มีการปฏิเสธนะคะ ในส่วนของ ข้อกล่าวหาในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ ในเรื่องของการที่บอกว่าไม่ได้จำหน่ายสลากเกินราคานะคะ ทำให้พนักงานสอบสวนเนี่ยมีการส่งสำนวนฟ้องออกส่งสำนวนต่อที่อัยการ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการพิจารณา ซึ่งวันนี้นี่ก็คาดว่าอาจจะเป็นการ สอบเพิ่มในประเด็นเรื่องของการจำหน่ายสลากที่เป็นประเด็นอยู่ว่า ทางแพลตฟอร์มคุณน็อตก็พยายามยืนยันว่าที่แพลตฟอร์มเนี่ยไม่ได้มีการจำหน่ายเกินราคาเป็นเพียงจำหน่ายในราคา 80 บาท แต่ว่ามีค่าดำเนินการค่าบริการต่างๆเพิ่มเข้ามานะคะ
โดยอัยการเนี่ยก็จะนัด ให้ คุณพันธวัฒน์ มาฟังคำสั่ง
โดยจาก ตามรายงานข่าวนะคะ ก็บอกว่าคดีนี้เนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยได้แจ้งความดำเนินคดีกับแพลตฟอร์มกองสลากพลัสว่าขายสลากเกินราคา รวมทั้งมีการดำเนินคดีกับแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะคะ ซึ่งตำรวจเนี่ยเข้าตรวจค้นที่ทำการและล่อซื้อสลาก108 ฉบับพบว่า มีการจำหน่ายเกินราคาจริงแต่ละครั้งราคาไม่เท่ากันนะคะโดยบางฉบับมีกระบวนการเพิ่มราคาถึงใบละ38 บาท ทางพนักงานสอบสวนจึงได้แยกความผิดเป็น8คดีในข้อหาเดียวกันนะคะ แต่เป็นการกระทำความผิดต่างกรรมต่างวาระนะคะ
จริงๆเนี่ยก็หนีกันไปได้เลย
ส่วนอีกคดีหนึ่งก็คือความผิดตามพรบขายตรงและ
พูด
ตลาดแบบตรงนะคะเป็นสำนวนของบก.2 นะคะบก.ปคบ.ที่กำลังรวบรวมพยานหลักฐานและเตรียมส่งฟ้องคดี
อัยการ
ซึ่งคดีนี้เนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกิน1 ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ
จริงเราเป็นไปทั้งคู่ต้องตามที่อัยการบอก แต่ละคือก็คือ อัยการบอกว่า ตามที่เราทราบ ว่า เข้ามารายงาน ได้ครับเห็นว่าต้องสอบตอนไหนครับหรือวันนี้ไม่ต้องใช่ไหมครับ
ทนายความ เดินออกไปแล้ว
แล้วก็ฟ้อง ใช่ ต่อสู้คดีตาม กฎหมาย
ใช่ปะไม่รู้ประมาณนะ
ตามนั้นมันเป็นไปตามที่อัยการบอกครับ
ค่ะในส่วนของ สถานการณ์ที่บริเวณสำนักงานอัยการจังหวัด
ตามจดหมายมาก็พอแล้ว
นนทบุรีตรงนี้นะคะแอดมินอาจจะต้องขออนุญาตปิดจบการรายงานในช่วงนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะถ้าหากว่ามีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมยังไงจะนำเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดเข้ามาแสดงความคิดเห็นร่วมกันค่ะ
ก่อนที่จะเดิน ส่งไปให้แล้ว ก็ใส่นี่ไปก็ได้ว่ายังไม่ฟ้อง
และในวันนี้สถานการณ์ข่าวที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้หากใครที่ยังสนใจการดำเนินการของทางด้านคุณชูวิทย์นะคะสามารถติดตามอัปเดต
เรื่องคดีดังกล่าว ใส่ข้อหาไปใช่ปะ
การรายงาน ในประเด็นที่คุณชูวิทย์จะนำมาเสนอในวันนี้อีกครั้งหนึ่งได้นะคะในช่วงบ่ายวันนี้เรามีทีมงานไปเกาะติดสถานการณ์และจะนำรายงานให้ทราบมาดูกันค่ะว่าวันนี้คุณชูวิทย์จะไปที่ไหนและจะดำเนินการเปิดโปงเปิดเผยเรื่องอะไรอีกนะคะเดี๋ยวยังไงอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญค่ะในส่วนนี้แอดมินอาจจะต้องขออนุญาตลากันตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะ
พนักงานสอบสวนปคบ.